สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอมี Toyota chr 1.8 Hybrid Hi ตัวท็อปสุดนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ Black Top นะคะ เป็น Blue Black Top แบบนี้นะคะ สีสวยๆ จากทาง Toyota นะสำหรับท่านไหนที่กำลังหาสีนี้อยู่นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยค่ะ เพราะว่าไฟหน้านะคะ เขาจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ LED Daytime Daylight นะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกสวยๆ มาให้ พร้อมเซ็นเซอร์มารอบคันเลยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เขาก็จะตกแต่งสวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นริ้วๆ ตัดด้วยวัสดุสีดำแล้วก็โลโก้สวยๆ นะคะ เป็นโลโก้แบบไฮบริดแบบนี้เลยค่ะ ตัวงานสีรถนะคะ ได้เป็นสีน้ำเงินสวยๆ แบบนี้นะคะ จากทางแบรนด์โตโยต้านะคะ ล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยสเปคเดิมโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ R17 เป็นลาย two-tone สวยๆ เลยค่ะ ด้านข้างนะคะเขาจะมีสเกิร์ตมารอบคันเป็นสีดำแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหลังคารุ่นนี้นะคะ เป็นตัว Black Top ง่ายๆ คือเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ก็เลยได้ตัว Black Top แบบนี้มาด้วย ด้านข้างนะคะ สวยๆ แบบนี้ ตัวเบาะนะคะ เป็นทรง captain seat นะคะ แล้วก็มีที่ปุ่มด้านหลังเพิ่มเติมให้นะคะ เบาะเป็นเบาะปรับ manual ค่ะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้านะคะ แล้วก็ EV Mode นะคะ VSC นะคะ TRC ค่ะ มีที่วางแก้วให้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บใส่ของตรงนี้ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวานะคะ เป็นแอร์ nanoe ด้วยนะคะ หน้าจอรองรับกล้องถอยหลัง Apple CarPlay Auto Android ได้ค่ะ multifunction บนพวงมาลัยนะคะ มี cruise control มาให้เรียบร้อยค่ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 91,000 เท่านั้นเอง ปุ่ม push start ค่ะ ด้านหลังนะคะ เขาจะเป็นประตูซ่อนแบบนี้นะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างตึงและใหม่แน่นมากเลยนะ ตัวเบาะนะคะสามารถใส่ ISOFIX car seat เด็กได้นะคะ มุมมองจากทางด้านหลังมาด้านหน้านะคะ ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางอยู่นะคะ ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่น ๆ เลย แต่ว่าเพียงเพราะว่าภายในเขาเป็นสีดำนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding สวยๆ นี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้อีก 4 จุดนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย ประตูท้ายนะคะ